คือสิแม่น้ำขึ้นเนาะครับเนาะ
น้ำเหนือมากครับ
โอ้
น้ำที่มันท่วมไปวันเสาร์นะครับ
อืม
แถวนาแก่แถวอันนั้นพุ่นเนี้ย
โอ้
ถึงมาหอดน้าฝุ่นขนาดนี้
หรือว่าท่วมซ้ำอันนี้เสร็จแล้วเนาะ
มันว่าท่วมหรอกครับน้ำมันบ่มีว่า
เนาะ
มัน พายุบ่เข้าเมืองไทย พายุไปเข้าญี่ปุ่น
อ๋อ
อันเบิดเดือนนี่ก็จากแล้วแหล้วเขมราฐ
โอ้พายุที่ว่ามาหนึ่งหันเพิ่นอวยหนี้แล้วบ่
ไปไต้หวันเด้
โอ
บ่ได้มาเมืองไทย
้ โอ้ดีเนาะ
โอ้ยบ่ต้องมา
กบ
ซุ่มเขาหน้าปีก็สิตายเขาแล้วครับผม
บ่ <laughs>
น้ำก็สิตายแล้ว กันเบียดอยู่เรื่องมือป่าต่อจนรอก ไม่กลัวดิ
นี่ผัดบกเพราะว่ามันขึ้นน้ำโขงก็ได้
บ่มื้อนี้บกบ่ครับ
ครับ
อ๋อ
ตกปลาหน่อยไว้เล่นไปมันคำมันซื่อๆหรอบอกผม จบใส่เดือนเนาะ
อืม
บกประมาณจักเส้น
หญ้าคือหลายในป่า
มาแต่ ผมได้หน้าเกียผมได้ในน้ำตกวันเสาร์ผมได้ห้องกับมาหอด
ตัวสิเฮืออันอิหยังคือไหลมามันสิ
ครับ
สูบมาบักใหญ่อีกแล้วบ่จักนี่
มันสู้มากครับเมื่อวันเสาร์มันตกแห้ง
โอ้
เขมราฐเฮาตกนี่มันก็สิไปพุ่นนี่เนาะไปแถวๆปากแซงพุ่นเนาะ
นี่ว่าท่านไหนพ่อโตอยู่ว่าง ให้ยืมในเด้อมื้อหน้าสิเอาปลาเสียบเด้อ นี่บ่สาธิต มวยมันฟอกนี่แหละนี่ข่อยก็เสียปลาขาวข่อยแล้วเสียบเจ้า แต่ว่าข่อยว่าคือว่าเป็นกุ้งอย่างนี้โอ้ยประหลาดสมบัติเวียนเลยเด้บาดเวียนเลยเด้
ประหลาด
เป็นไงล่ะบ่
ปล่อยปลาผิดประเภท มาหาปลาขาวเอาปลาหลาด
คืนนี้เอาปลาดุกไปปล่อยได้เดึกดื่นหนึ่งคืนพักหมาเห่าแถวไป เอาปลาดุกไปปล่อย
หาปลาขาวมาเอาปลาหลาดหาปลาผิดประเภท
ปลาหลาดกิน โอ้
รถเนี่ยเงินซื้อ
โทษโทษ
ฮะ
รถเงินซื้อแล้วละ
ให้เจ้าถือกได้ตี เขาสามารถได้กินอีกได้ว่าดุกทั้งหมดเนี่ยหั่น
บ่ได้กินนะมื้อละ70 บาท
โอ้ย
มาเลี้ยง ไว้มื้อละ70คนนั่น
ปลาขาวก็บ่มาก
15 ตัว70 บาท
เราซื้อซุ้ม อย่างนึงมาเลี้ยงใส่บล็อกปูนไว้พอดีบ่ปลา
โอ้ยมันบ่ทน ไงนำบ่ทัน
โอ้
ต้องเลี้ยงมึงแหละ เลี้ยงแต่กระตั้งมึงกลาง แล้วลงไว้600 ตัวกระตั้ง
เดี๋ยวสะสมไรแล้ว
เขาอยู่บ่มองนี่ครับ
บ่
<laughs> โอ้โห
อร่อยเจี๊ยตัว
ย้อนเม็ดประหลาดสิบ่ได้ดีครับบ่เนาะ โอ้โห
ความม่วน
นะ <laughs> บ่ได้แน่อยู่บ่ล่ะครับโอ้ได้อยู่ตัวนี้ได้อยู่2-3ตัว ก็ได้เพิ่มไปอยู่ตัวนี้ เนาะ
ความม่วน
อืม อืม เพิ่มไป เอาเหยื่อหยังครับ
โอ้สีเท่
ขี้ตะแคโอ้ โอ้ขี้ตะแคมันขี้ตะแคมันตัวน้อยนะมันหลอนง่ายเนาะ
ๆ แบบนี้ ฟองเลยโอ้
<laughs> ฟองอะ
เย็นเลย
ของพี่น้องของ บ่มันของใส่ปลาได้ของอันนี้เหรอ อืม
ในหัวอยู่น้ำโขงก็บ่ค่อยมีแหละ
โอ้
ในห้วยกันยัดยากันเท่านั้น
อืม
พวกใจมองกันขาดมือละ10
พวกผม
โลเขาอยู่บ่ได้เลยครับ
เออ
มองเขาลงทุนเทื่อละหมื่นเทื่อละหลายหมื่น
พอผมไปตกเลิกงานนี่4 โมงแลงซ้ำสิแกงนี่โอ้ย ปลาหวย ช่วงหันกินก็พอได้อยู่ ปลาตัวละโลกว่านี่ก็มื้อละ3ละ4อยู่
โอ้
ไปเพาะไปผูกเปนอนเสาร์อาทิตย์ซื่อๆดอก
ตกก็พักผ่อนซื่อๆไปไสก็ดี
อืม เป็นตลาดยามมื้อแลงพี่น้อง ตลาดขายยามมื้อแลงตัวลุง บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง บรรยากาศยามเย็น ตะเวนใกล้จะค่อยตกดิน